หวัดดีด้วยกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เป็นกิจกรรม อี พี ที่ เก้าสิบแปด หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมแจกอั่งเปานะสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ ที่จะมาแจกในวันนี้นะครับ รอการตอบกลับจากผมนะสำหรับใครที่อยากรับเป็น อี พี ที่ เก้าสิบเก้า ดิเออนะ อี พี ที่ เก้าสิบเก้า นะทุกคนสำหรับใครที่อยากรับเพียงแค่เพื่อนๆนะเม้นเป็นคนแรกนะทุกคนเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นและเม้นถูกด้วยนะทุกคนเม้นถูกด้วยนะไม่ใช่ว่าเม้นไม่ถูกแล้วก็อยากรับรางวัลตรงนี้ไม่แจกนะเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะทุกคนสำหรับตรงนี้บอกกติกากันก่อนนะครับเม้นถูกเพียงหนึ่งท่านหลังจากนั้นรอการตอบกลับจากผมนะผมจะตอบทุกเม้นอยู่นะทั้งเม้นถูกและไม่ถูกนะทุกคนสำหรับตรงนี้สำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมอาจจะแจกไม่เยอะนะครับอาจจะแจกประมาณ สามถึงสี่ วอก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมของเราบางทีก็อาจจะแจกสักหกวอแบบนี้นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับตรงนี้นะครับรอการตอบกลับจากผมนะในวันพรุ่งนี้นะอาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงเที่ยงหรืออาจจะเป็นช่วงค่ำแจกแน่นอนแล้วก็รอการอัปเดตนะทุกคนว่าใครเป็นผู้โชคดีนะแล้วก็สำหรับใครนะคิดว่าตัวเองเป็นผู้โชคดีเม้นเป็นคนแรกนะอย่าลืมทิ้งเบอร์ wallet พิมพ์เป็นภาษาไทยนะพิมพ์ให้ถูกและทำการใส่ชื่อที่ทำการสมัครเบอร์ truemoney wallet ไม่เอานามสกุลนะทุกคนเอาเฉพาะชื่อเท่านั้นเพื่อทำการยืนยันนะทุกคนว่าเพื่อนๆใส่เบอร์ truemoney wallet ถูกต้องไหมนะอ่ะโอเคนะทุกคนสำหรับใครนะที่เม้นถูกนะเพื่อนๆเม้นตามนี้ได้เลยนะทุกคนเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะทุกคนเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะ เอ่อเอาตัวไหนดีเอามาลองมาลองพิมพ์ดีกว่านะทุกคนลองพิมพ์กันดีกว่านะใส่ตามนี้ได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเขียนตรงหน้าจอนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเขียนตรงหน้าจอนะ นี่นะก็ใส่ไปได้เลยนะ ตัวด้านล่างนี้ก็ต้องเขียนต่อนะทุกคนอ่ะตัวด้านล่างเป็นตัวเลขนะทุกคนเป็นตัวเลขนะ มีจุดมีจุดนะมีจุดนะ เอ่อแล้วก็ อ่ะมีแค่นี้แล้วกัน นี่มีแค่นี้แล้วกันนะอ่ะใส่ตามนี้ได้เลยนะทุกคนใส่ตามนี้ได้เลยนะมีรหัสบอกอยู่นะอ่ะเขียนซ้ำอีกรอบแล้วกันนะไม่รู้ว่าใครจะทายถูกไหมนะ เปลี่ยนเปลี่ยนสีก่อนเปลี่ยนสีเออเอาเปลี่ยนสีก่อนนะ นี่นะ อ่ะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะจะไม่บอกนะบางคนอาจจะใช้โปรแกรมอะไรสักอย่างนะทุกคนอ่ะก็ป้องกันไว้นะทุกคนอ่ะนี่ ก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะทุกคนใส่ตามนี้ได้เลยอย่าลืมมีจุดนะตรงตัวเลขนะก็ประมาณนี้นะทุกคนใส่ตามนี้ได้เลยนะตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นเลขเก้านะ ตัวสุดท้ายเป็นเลขเก้านะเออผมอาจจะเขียนไม่สวยนะ อ่ะใส่ตามนี้ได้เลยนะสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมเขียนต่อกันได้เลยเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะแจกเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเราใครทันใครได้นะทุกคนสำหรับใครที่ไม่ทันก็ต้องรอติดตาม อี พี หน้าใน อี พี ที่หนึ่งร้อยนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ